สวัสดีคุณผู้ชมชาว DJN Channel วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับผีผี สัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อน เงาดำมาขอส่วนบุญคนท้อง ผีบรรพบุรุษ เชื่อว่าจะคอยคุ้มครองลูกหลานในครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข บางทีก็เรียกกันว่า ผีประจำตระกูล ผีพ่อ ผีแม่ เมื่อครั้งลูกหลานออกเรือน แยกไปสร้างครอบครัวใหม่กันแล้ว ก็ยังต้องกลับมากราบไหว้ กลายเป็นพิธีกรรม สืบทอดต่อๆ กันมา วิญญาณ สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ เป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ เชื่อไม่เชื่อ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่าน บางคนเห็นภาพเป็นเงาดำ บางคนเห็นเป็นกลุ่มหมอกควันลอยใกล้ตัวแล้วจางหายไป ยามคล้อยเคลิ้มเสมือนกับฝันแต่ไม่ใช่ฝัน ความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณกับคนไทยมีมายาวนาน คนโบราณได้เล่าขานทั้งเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าไม่มีศาล เจ้าที่เจ้าทาง ผีนาผีป่า ผีบ้าน ผีฟ้าผีปอบ ผีกระสือ ผีกระหัง ผีเร่ร่อน ผีตายโหง และอื่นๆ สิ่งลี้ลับที่เราๆ ท่านๆ มีความเชื่อข้างต้นที่ยังถูกนำมาเชื่อมโยงเกี่ยวกับโชคชะตา หวังจะให้โชคช่วยเพื่อประสบความสำเร็จ ลาภยศสรรเสริญ สุขภาพแข็งแรง สมดั่งใจหวัง หลากหลายความเชื่อ อย่างเช่น ห้ามเคาะจานข้าว เพราะจะเป็นการเรียกวิญญาณเร่ร่อนพเนจรให้มาใกล้ตัวจะเป็นภัย หรือห้ามกวาดบ้านเวลากลางคืน ห้ามตัดผมวันพุธ จะบวชจะแต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่ ออกรถ อยากให้โชคดีก็ให้ถือฤกษ์มงคล จะได้ดีแก่ตัวเอง หรือแม้กระทั่งให้ระวังตรงทางสามแพร่ง จะเกิดเหตุไม่ดีขึ้นมาได้ เปาะเหมาะเคราะห์ร้าย อาจจะถึงขั้นเสียชีวิต พิการ เชื่อกันว่าบริเวณทางสามแพร่งเป็นที่รวมของวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสี ต่างก็อยากหาตัวตายตัวแทน อยากจะขอส่วนบุญ หิวโหย หิวหา เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อปี พ.ศ.
2554 ริมถนนแถวแจ้งวัฒนะ ปั๊มน้ำมันใกล้กับออฟฟิศแถวอาคารสูงจัสมิน ระหว่างเพื่อนพนักงานคู่หนึ่งกำลังกลับจากที่พากันไปดื่มกาแฟในช่วงการพักเที่ยงกลางแดดแรงเพราะอาทิตย์ตรงหัวไม่น่าเชื่อจะเกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติขึ้นมาได้ ระหว่างเดินใกล้กับเสาไฟฟ้าริมถนนต้นหนึ่งเป็นจุดตัดเข้าซอยหน้าอาคารพาณิชย์ที่ถูกปล่อยรกร้างสถานที่อโคจรอย่างนี้ไม่วิญญาณหรือไม่ก็โจรจะมาพักหรือสิงสถิตนั่นเอง อยู่ๆเพื่อนคนหนึ่งก็ส่งเสียงตะโกน บอกให้ไปไกลๆแล้วเดินปรีมาตัดหน้าเพื่อนสาวท้องแก่ที่เดินมาด้วยกันพร้อมๆกับเอามือข้างขวากันให้เดินเลี่ยงออกไปอีกทางขณะเดียวกับที่ตัวเองก็ยืนงงขนมน้ำที่ซื้อมาไปวางที่โคนเสาไฟฟ้าแล้วก็บอกว่าเอานี่ไปกินประหนึ่งเป็นการบอกให้ใครก็ไม่รู้รับรู้ว่านี่คือของของเขานะไม่ต้องหิวไม่ต้องอดอยากไม่ต้องเบียดบังบุญจากใครเพื่อนท้องก็ตกใจ อดทนที่จะไม่ถามในตอนนั้น กระทั่งจนถึงกลับออฟฟิศเพื่อนจึงเฉลยให้ฟังว่า ตอนที่เดินอยู่กันวิญญาณเร่ร่อนจะเรียกอย่างนั้นได้ไหมก็ไม่รู้แต่เห็นเป็นเงาดำๆพยายามพุ่งเข้าปรีหา ไม่แน่ใจว่าจะมาขอส่วนบุญหรือเปล่าแต่ก็กลัวเข้าไปในท้องเด็กในท้องจะมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กที่จะมาเกิดได้นั้นต้องมีบุญวาสนาพอที่จะมาเกิดได้วิญญาณที่เห็นนั้นอาจจะหวังอะไรบางอย่างซึ่งไม่มีใครคาดรู้ได้สัมผัสได้จากปฏิกิริยาที่รีบเร่งของเงาดำน่ากลัวที่พุ่งตรงไปเข้าตัวของคุณแม่ที่ตั้งท้องหรือไม่อย่างนั้นคิดในแง่ดีคิดบวกไว้ก่อนก็แค่อยากจะขอทานแบ่งส่วนบุญธรรมดาคุยกันไปกันมาอีกทีอาจจะไม่ใช่เรื่องดีหรือเรื่องธรรมดาก็เป็นได้เด็กที่อยู่ในท้องอาจจะมีพลังไม่แข็งแกร่งวิญญาณเร่ร่อนอาจจะใช้ช่วงจังหวะสับเปลี่ยนตัวเองเข้าไปเกิดแทนก็ได้เสมือนกับตัวตายตัวแทนทำให้ตัวเองได้เกิดแทนเรื่องอย่างนี้ยากยิ่งที่จะอธิบายแต่ที่ต้องอธิบายกันเนิ่นนานนั่นก็คือเพื่อนคนนี้เห็นวิญญาณเร่ร่อนนั้นได้อย่างไรปาฏิหาริย์ศรัทธาเรื่องเหนือธรรมชาติเชื่อไม่เชื่ออย่างไรถ้าไม่ได้เจอกับตัวเองคงไม่อยากเชื่อ สัมภเวสีทางธรรมชาติหมายถึงสัตว์โลกที่ยังแสวงหาที่เกิดยังต้องเวียนว่ายตายเกิดใหม่ในภพน้อยใหญ่ผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่จัดเป็นสัมภเวสีทั้งสิ้นขณะที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นวิญญาณที่ยังไม่ทันได้เกิดในภพใดภพหนึ่งหลังจากที่ตายไปแล้วส่วนคำว่าวิญญาณแท้จริงแล้ว ไม่ได้หมายถึงวิญญาณที่ล่องลอยเป็นผีแต่หมายถึงสภาพธรรมที่รู้อารมณ์คือจิตนั่นเองวิญญาณจึงมีหลายประเภทเช่น จักขุวิญญาณ หรือจิตเห็น โสตวิญญาณ หรือจิตได้ยิน เมื่อเกิดขึ้นก็ต้องมีสิ่งที่ถูกได้ยินได้เห็นนั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ